เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Lungjaide ลุงใจดีมีของดีมาแชร์ฟรี ก็วันนี้เราอยู่ใน lol wild rift กันนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ห่างหายไปนานกับ Wild Rift นะครับ เราก็วันนี้ผมก็เลยกลับมา เพราะได้ข่าวว่ากำลังจะมีแชมเปี้ยนใหม่เข้าแล้ว วันนี้ก็เลยต้องมาฝึกฝีมือซะหน่อยนะครับ เหมือนเดิมเราเล่น darius นะครับ ของชิ้นแรกคือ Long Sword จ้า แล้วก็อัพ skill หนึ่งโลด darius ก็เหมือนเดิมครับ เล่นบารอน เดี๋ยวนะ ป่าเลย ป่าจริงๆด้วย ใช่หรือเปล่าเนี่ย มิดฟอร์จูนป่าครับคุณ ผมเพิ่งเคยเห็น เซอร์ไพรส์สุดๆ จังหวะจังหวะเราเจอกาเรน ตอนปะทะก็ไม่ต้องกลัวอะไรมากครับ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเท่าไหร่ สไตล์ผมนี่จะอัพ skill ให้ครบสาม skill ก่อนนะครับ โห กาเรนนี่ฮิวฮิวเร็วมาก ฮิวตัวเองเร็วสุดๆ น่าจะได้ประมาณนึงแหละ โอ้โห เปรี้ยวเหรอจ๊ะ โห อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวการเล่นตาย แต่ว่าเราก็เสี่ยงเหมือนกันนะ ผมจะผมจะเวลาผมเข้านะครับ จังหวะของ darius มันจะประมาณว่า ถ้ามีจังหวะปาดก่อนเนี่ยก็ปาดปาด skill หนึ่งเข้าไปก่อน แต่ถ้าไม่มีจังหวะเนี่ยผมจะดึง skill สามก่อนครับ ใช้ skill สามในการเปิดนะครับ เสร็จแล้วใช้ skill สองปาดใส่ พอใช้ skill สองปาดใส่เนี่ยประตูจะ slow มาก แล้วก็ใช้ skill หนึ่งต่อเลยนะครับ พอเราใช้ step เนี้ย มันจะทำให้ skill หนึ่งมีโอกาสโดนเยอะ อุ้ยเจ็บเจ็บการเลน minion minion Wild Rift นี่ ตีแรงมากนะครับทำเป็นเล่นไป โอเค แจ็คมาเราก็ต้องกลับเนาะ แต่อีกนิดเดียวเราจะได้ Black Cleaver แล้วอะ ได้ double kill เลยครับ เพราะว่าแจ็คหิว แล้วเราก็ทำ damage แจ็คไปนิดนึง อันนี้ถือว่าเราคุ้มนะครับ ของชิ้นแรกก็แน่นอนครับ ออก Black Cleaver เลย เสร็จแล้วเราจะไปออกรองเท้าครับ โอเค คิวสองหนึ่งนี่ถือว่าค่อนข้างคุ้มอยู่ จังหวะเมื่อกี้การเลนก็คงจะเข้ามากะว่าใช้ ulti ปิดได้ในป้อม แต่การเลนคงกะเลือดของ ของผมผิดไปนิดนึง เขาก็พอเขาใช้ ulti แล้วผมก็เลยไม่ตาย ก็เลยต้องสังเวยแทน ตอนนี้ตรงกลางโบ๊ะบะมาก เอาละครับ เปิด ปาด อืม เราเข้าไม่ทันนะครับ เพราะเขาเข้ารอล่ออันนี้ไปก่อน เขาเข้าในอาณาเขตป้อมไปก่อน เราต้องปล่อยก่อน อุ้ยแจ็คมา ตายเลย เขาแก่งใช้ได้เลยนะ ด้วยความที่ฝั่งเราเป็นมิดฟอร์จูนนะครับ ป่า ก็อาจจะแก๊งยากหน่อย เข้าใจอยู่ นะครับ เราซื้อลองซอสอีกอันหนึ่งดีกว่า ป้อมบนพังแล้วไวมาก
The Rift Herald has spawned.
ฝั่งนู้นลักคิวไปเยอะมากเลยลักอยู่ข้างล่างแสดงว่าข้างล่างนี้เสียเปรียบสุดๆมันก็ต้องรอดูนะครับว่ายาสุโอะจะเป็นยังไง จะเกิดไหม ถ้ายาสุโอะเกิดก็ ตอนนี้เราอาจจะชนะได้
Enemy is unstoppable. Bottom turret is under attack.
นี่ทำให้พอป้อมข้างบนเราแตกนะครับเขาก็เลยไม่กันบนแล้ว เขาก็ไปเปรี้ยวเลนอื่นได้เลย ไม่เป็นไรครับเราจะพยายามตีป้อมบนให้แตกแล้วเราจะได้เราจะได้โยก เขากลับมากันละแต่น่าจะไม่ทันละโอเค โอเค ฝั่งนู้นมีเอฟเวอรีนด้วยนะครับ อาจจะต้องเรียกเราอาจจะต้องระวัง ตอนโดนแก๊งนิดหนึ่ง เราต้องพยายามรีบ เราต้องออกนี้ก่อนนะครับนินจาทาบิ ทำให้เราแข็งขึ้นแล้วเราก็ออก ถุงมือ นะครับ โอ้หนูเนียจะจัด ต้องเข้าไปช่วยเพื่อน โอ้โหเศร้าเลย โดนล็อกขาจากลักนะครับ หนีก่อนจ้า โอ้โห เราก็จะกระโดด เราจะกระโดด ulti นะครับ พอดีโดน damage ไปก่อน โอเค เราก็ซื้อ บี เอฟ Sword นะครับ เราต้องรีบออก สเตลาเกลให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปออก เกราะที่เพิ่มพลังป้องกันตัวจะได้หนาขึ้นนะครับ จะได้ชื่นชนได้นานนิดนึงตอนอยู่ในไฟท์
Double kill. Killing spree. The enemy team has slain the Rift Herald.
อ้าว อีกฝั่งนึงฆ่าริฟเฟอร์โลกแล้ว เศร้าเลย
My destination is clear. I have my orders.
มาสิครับ ตุ้ม
Enemy.
ถอยมาก่อน
Baron Nashor has spawned.
อันตรายจ้า กลับบ้านก่อนนะ โอเค เราได้เซอร์แลกเกแล้ว
Middle turret is under attack.
ต่อไปเราจะออกเกาะ เราจะออกเกราะสลับกับกันเวทเพิ่มนิดหน่อย
Shut down. Enemy slain.
สถานการณ์ฝั่งเรานี่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยนะครับ เราดูว่าเป็นยังไง เข้าไหมล่ะ เข้าไหมล่ะ
Turret is under attack. Turret lost. You have slain an enemy. Double kill.
เรียบร้อยจ้า
You are on a killing spree.
My destination is clear.
Enemy turret is on my way.
น่าเสียดายเนาะ เรากลับบ้านก่อน โอเค เราจะซื้อ Warden Mail ครับ แล้วเราก็จะซื้ออันนี้ไว้ด้วย เพราะว่าเราจะเพิ่มต้านทานกายภาพและต้านทานเวทมนต์ไปพร้อมๆกัน เพราะฝั่งนู้นมีทั้งแจ็คแล้วก็มีทั้งลักเนาะ แล้วยังมี เอสเรียลอีก สถานการณ์อันตรายสุดๆเลย เอาละครับ ปาดไป ปาดไป เข้าไม่ได้เราก็อย่าฝืน เพราะว่าเราต้องไม่ลืมว่า มีเพื่อนด้วยนะครับ โอเคเลือดหมดอีกแล้ว บวกกันแป๊บเดียว ยับเลย อันที่สองเนี่ยผมจะออก Giant Belt นะครับเพื่อเอาเลือดเพิ่ม แต่ตอนนี้เงินยังไม่พอแต่ไม่เป็นไรออกเป็น Ruby ไปก่อน ก็จะได้เลือดเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย ก็เหมือนเดิมครับจุดประสงค์ก็คือเราจะพยายามยืนในไฟให้นานขึ้นนะครับเพราะว่าเราเป็นตัวแทงค์ ถ้าตัวหนาและเลือดเยอะเนี่ยก็จะได้เปรียบ เขาก็ปะทะกันอีกแล้ว ถอยครับ เราถอยไม่ทันเนาะ เพราะว่าจังหวะเข้าไม่ดีนะครับเมื่อกี้อยากจะวิ่งไปช่วยเพื่อน อาจจะต้องเล่นเซฟกว่านี้ครับแล้วก็ถ้าเพื่อนเข้าไม่ดูเราอาจจะต้องปล่อยเพื่อน ให้ตายไป เพราะถ้าเราเข้าไปด้วยเราก็จะตายไปด้วยก็คือจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ โอเคเราจะซื้อ Giant Belt ละ เราจะออก Luden Omen ก่อน เดี๋ยวพอเราได้ Omen เราก็จะหนาขึ้นมาประมาณหนึ่ง เพราะว่าแจ็คนี่ damage ค่อนข้างจะโหดอยู่ มี skill หนีได้อย่างง่ายดาย โอ้โห ฝั่งเราอาจจะมีความเป็นทีมเวิร์กน้อยกว่านะครับ ก็เลยเล่นยากนิดหนึ่ง แล้วก็ ตัวที่เกิดสุดน่าจะเป็นลัก แล้วก็ตัวฝั่งเราเนี่ยตัวที่อ่อนสุดก็คือ ก็คือ Ash ซึ่งเขาเป็น carry นะครับ อันนี้จะอันนี้จะน่าลำบากใจมากๆ เพราะว่าถ้า carry ไม่มี damage ตอนหลังๆจะลำบากมากๆเลยนะครับเนี่ย
My destination is clear.
ไม่เป็นไร งั้นเราก็ต้องรีบออกของแท้งให้ไวที่สุด
Death by my hand.
เหมือนเพื่อนจะโดนนะครับด้านล่าง ว่าแล้ว เพราะว่า เขาเล่นไม่ดู minimap แน่เลย แอชอาจจะเป็นมือใหม่มากๆนะครับ ตอนนี้เราเลยจะเล่นยากมากๆ แล้วเราต้องกลับบ้านแล้วครับ เพราะว่าเราต้องไปช่วยกันบ้าน พอดีเลยเราจะได้ลูเมนด้วย เราจะได้โอเมน โอเมน โอเค ไม่ทัน ไม่เป็นไรครับ แพ้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเราต้องพยายามเล่น ให้ดีนะครับ เผื่อว่า เพื่อรักษามาตรฐานในการเล่นของเรา แล้วก็ เราอาจจะมีโอกาสพลิกเกมได้ในตอนท้าย เพราะงั้นเราควรจะเล่นให้ดี มีแต่ตัวยิงระยะไกลเนาะ แล้วก็แล้วก็ ตัวผมเข้าไม่ถึง โห เข้าไม่ถึงเลย เราต้องเพิ่ม Spirit Visage เราก็ต้องซื้อ Spirit Visage เพิ่ม เพื่อที่จะได้เพิ่มต้านทานเวท เพราะฝั่งนู้นมีทั้งกายภาพ มีทั้งเวท แล้วลักเนี่ยก็ โอ้โห damage ไปค่อนข้างไกลละ แจ็คเนี่ยก็ damage มาละ อันสุดท้ายเนี่ย อืม อาจจะเป็นเกราะสะท้อนแทนนะครับ ก็คิดอยู่ว่าควรจะเป็นเกราะสะท้อนหรือเปล่า ตัวจะได้หนาขึ้นนะครับ
On my way.
เหมือนทีมจะแตกคอกันเองนิดนึงเพราะมีการด่ากันเกิดขึ้น
The enemy team has slain the Elder Dragon.
เอาไม่เป็นไรก็เข้าใจเนาะ เพราะว่าทุกคนก็ ตั้งใจเล่นนะครับ ซึ่งพอ คนเล่นแบบนี้ขึ้นมาก็อาจจะ เหนื่อยนิดนึง
The enemy team has slain Baron Nashor.
แจ็คมาแล้ว โหตัวหนามากตีไม่เข้าเลย
Enemy rampage.
โหแจ็คนี่แทบจะฟูลแล้วนะครับ หนึ่งหนึ่งนี่แทบจะเอาไม่ลงแล้ว เพราะว่า ความหวังก็อยู่ที่ เอ ดี นะครับ ถ้า เอ ดี มี damage เนี่ยก็อาจจะ เป่าแจ็คออกไปได้ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเราพยายามเล่นอย่างตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับมันแล้ว ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกด Subscribe นะครับ กดไลค์แล้วกดแชร์ด้วย นะครับ เอาละครับ ถึงแม้จะแพ้แต่ก็เล่นดีที่สุดนะครับ ก็ได้ตรา เอส วี พี เป็นรางวัล สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย